สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมนะคะ ศิลปะนะคะ เกี่ยวกับการปั้นมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ โดยใช้ดินน้ำมันนะคะ ที่บ้านเด็กๆน่าจะมีอยู่แล้วนะคะ ของคุณครูมีหลายสีเลยนะคะ คุณครูก็เลยทำการปั้นนะคะ ให้เด็กๆปั้นคนละ5อย่างนะคะ ตามจินตนาการนะคะ เมื่อหนูปั้นเสร็จ หนูบอกคุณครูด้วยนะคะ ว่าหนูปั้นรูปอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น คุณครูนะคะ ปั้น5อย่างเช่นกัน อย่างเช่นนะคะ ดอกไม้ ดาว แหวน ปลา แล้วก็พระอาทิตย์ค่ะ หนูปั้นเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะ ว่าหนูปั้นอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่ไม่มีดินน้ำมันนะคะ คุณครูขออนุญาตให้ใช้ ดินสอแล้วก็กระดาษนะคะ ในการวาดภาพนะคะ ตามจินตนาการจำนวน 5 อย่างเช่นกันนะคะ แล้วส่งคลิปมาเล่าให้คุณครูฟังว่ามีตัวอะไรบ้างที่หนูวาดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ